เรื่องบ้านๆของอปป้าและวดี EP นี้นะคะ
บ้านไหนจ่ายค่าไฟแพงนะฮะมาดู EP นี้กันค่าไฟเนี่ยมันลดไปประมาณเท่าไหร่
ใช้10,000ก็ลดไปเลย 7,000
อ๋อเกิดไฟไหม้แต่ติดตัวนี้มันก็สามารถช่วยได้ไม่ป้องกันเพื่อเด็กน้อยโอ้โหไม่ได้นะโอ้โห
อะไรของคุณคะคุณต้องการอะไรคะคุณ
ฉันกลัวบังกล้องฉันเลยมุดมา
อ๋อ มีคนแบบมาถามเราว่าไม่กลัวหลังคารั่วเหรอมันรั่วเหรอ
ครับ โอ้โห
รับประกันจนลูกจบปริญญาเลยนะคะ
ครับ
หาเรื่องจากหน้าตาจบ
สำหรับเรื่องบ้านๆของอปป้าและวดี EP นี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องไฟ
ถูกต้องครับบ้านไหนจ่ายค่าไฟแพงนะฮะมาดู EP นี้กัน
ต้องดูนะ
ใช่พูดถึงเรื่องไฟนะข้างนอกยังไม่ต้องดูยังไม่เสร็จไปข้างในก่อนเอาเรื่องไฟอย่างเดียวก่อนตอนนี้
จะเสร็จเมื่อไหร่ บ้านจะเสร็จวันไหน
โล่งตอนนี้โล่งตอนนี้ไปเล่นๆไป 85% แล้วนะครับแต่
มันเยอะเหรอผ่านมา3 ปีเสร็จ 85%
นั่นแหละ แต่เลย 15% คือข้างนอกนี่ยังไม่เสร็จไง
มันเรียกว่าเยอะหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเข้าไปดูข้างในก่อนไปอย่าเพิ่งนอกเรื่องไปดูเรื่องไฟวันนี้เราเน้นเรื่องไฟล้วนๆไฟอย่างเดียว
แต่ตอนนี้ไฟในการทำงานเราลุกโชนมากนะคะ
ลุกโชนมากครับ
เพราะว่า
นับเวลาถอยหลังนะมีเวลาไม่เกิน45วันเราจะย้ายเข้าบ้านแล้วเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องเสร็จไป
ทุกบ้านมีค่าใช้จ่าย
มาแล้วเข้ามาในบ้านนะฮะ
พามาถึงประตูบ้าน
ถูกต้องเอาจริงไม่รู้เป็นร่างกันนะไม่ได้เป็นเล่นๆไม่ได้โม้ไปมาเข้ามาดูมาเข้ามาดูกันหน่อย
ติดปลั๊กไฟแล้วนะคะ ให้ดูปลั๊กไฟก่อนปลั๊กไฟเราอุ้ยอันนี้เขายังไม่ได้แกะเลยอ่ะใหม่ใหม่จริงอะไรจริง
มีปลั๊กไฟแล้ว ใช่
ของเราจาก art DNA นะคะซึ่งสาเหตุที่วดีเลือกอันนี้
ใหม่กริปเลย ครับ
ง่ายๆเลยสวย
สวยแต่จะบอกว่าวัสดุของเขาว่า
อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมบอกก่อนมันสวยไหมทุกคน ถ้าสวยกด1มาค่ะ แล้วสีอ่ะมันเข้ากับทุกอย่างในบ้านเราเลยเข้ากับม่านเข้ากับวอลเปเปอร์เข้ากับทุกสิ่ง
ใช่เราออกแบบไว้แล้วแล้วก็อย่างหนึ่งนะฮะพอมันเป็นอลูมิเนียมเนี่ยความคงทนของมันยาวนานมากนะฮะ
วัสดุอันนี้มันเป็นอลูมิเนียม
ใช่วัสดุเนี้มันเป็นอลูมิเนียมนะฮะมันจะไม่ขึ้นสนิมเหมือนโลหะและอย่างที่สำคัญก็คือเวลาดูความร้อนเนี่ยมันจะไม่กรอบเหมือนพลาสติกมันอยู่กับเรายาวๆไปเรื่อยๆเลย
นี่ นอกจากสวยงามแล้วยังคงทนและที่สำคัญที่เลือกอีกอย่างหนึ่งให้มาดูใกล้ๆมันจะเป็นตัวแบบกันฝุ่นอะเพราะว่ามันปิดรอบด้านปิดบนปิดล่างทั้งหมดเลย
สวยงามสวยงามมากๆใช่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 อันนี้ไงนี่ไงมาฝั่งนี้ดีกว่านี่ฝั่งนี้สวยงามแล้ว
ตบมือเดี๋ยวเราเปิดให้ดูในบางส่วนไหม สวิชไปค่ะ
นี่ฮะ
แกะแล้วอันนี้
แกะแล้วเรียบร้อยเข้ากับแบบบ้านเรา
ติ๊กตอกติ๊กตอกซิเปิดปิดซิ นี่
อ๋อ ก็ว่าทำไมไม่ค่อยสว่างลืมกดไปสวิตช์หนึ่งนั่นเอง
ยังไม่ได้คุ้นชินกับบ้านนะคะ
ชีวิต
เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่
ใหม่มากใหม่มาก
แล้วนอกจากอันนั้นเราจะมีอันนี้ด้วยปลั๊กแบบนี้
ๆ มาดูฝั่งนี้มานี
ให้ดูตรงนี้ ออยเปิด่ จ้ะ
เอามาเปิดโชว์
อันนี้ตึกทำไมไม่ติดใช่ไหม นี่
เรา dim เอาไว้ เปิดได้ครบ2อันเลยที่รักอีก2 อัน
สลับดิมด้วยตึ๊ดตึ๊ดแล้วเนี่ยมันเข้ากับบ้านมันเข้ากับความไม้ความอะไรแบบทุกอย่างแต่ที่
นี่แน่
art DNA เนี่ยเขามีให้เลือกหลายสีนะคะก็คือเลือกสีให้เข้ากับที่บ้านแต่ที่เราเน้นอย่างที่บอกแหละวัสดุมันเป็นอลูมิเนียมเนาะ
ครับ ใช่
มันทนทานมันดีอ่ะเพราะบ้านเราต้องอยู่นาน
ถูก
อะไรของคุณคะคุณต้องการอะไรคะคุณ
ฉันกลัวบังกล้องฉันเลยมุดมา
อ๋อแล้วก็มีหมุนแบบนี้นี
เมย์สอนว่า
่
อย่าวิ่งตัดหน้ากล้อง
แต่ว่าไม่อยู่ในกล้องเลยแล้วก็เดินไปเลย
แจ๋ว
ใครนะคะที่เผื่อเห็นว่าของบ้านเราสวยแล้วอยากจะแบบอยากได้แบบนี้บ้างนะคะรุ่นของเราก็เป็นรุ่น
นะครับ art DNA A85 Series นะฮะรุ่นนี้เลยก็คือเป็นอลูมิเนียมนะครับที่สามารถเลือกสีได้นะฮะว่าอยากได้สีแบบไหนมีความคงทนและการใช้งานที่ยาวนานมากไม่ลอก
และไม่ลอกทุกคนสำคัญมากไม่ลอก
ถูกต้อง ถูกต้อง
ห้ามลอกนะ
ใช่
จริงๆสวิตช์บางคนอาจจะคิดรู้สึกว่าเฮ้ยแบบทำไมเราต้องใส่ใจอะไรขนาดนี้เราต้องใส่ใจเพราะเราใช้ทุกวันนะทุกคนแล้วถ้าเห็นแล้วถ้าเกิดมันลอกเหมือนมันขัดตาหรือสีไม่ใช่เราก็จะรู้สึกแบบ
ถูกต้องครับ ขัดๆเนาะ
ไม่ได้งั้นต้องเลือก
เราไม่ใส่แค่ใจนะฮะเราใส่เงินไปเยอะเลยครับที่รัก โอ้โหเก็บทั้งหมดทุกอย่างสวยงาม
แล้วสำหรับใครที่จ่ายค่าไฟแพง
ห้ามพลาดนะฮะคุณจ่ายไฟเดือนละเท่าไหร่กันเรามาคุยกันดีกว่าเรื่องนี้
จากเรื่องปลั๊กไฟนะคะเราจะไปพูดถึงเรื่องอะไรต่อคะ
ใช่ครับ เรื่องของค่าไฟนะฮะที่ทุกบ้านมีปัญหาและบ้านเราเลยจำเป็นต้องมีสิ่งนี้นั่นคือโซลาร์เซลล์นั่นเองครับ ไปดูโซลาร์เซลล์กันดีกว่าแจ๋ว
อลังการงานสร้าง
และเราติดโซลาร์เซลล์กับ ASOLAR นะครับสวัสดีครับคุณโต๊ะกับคุณโป้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เป็นผู้บริหาร a solar รุ่นใหม่ไฟแรง
ครับ
ผมเลือกคุณเพราะผมรู้ว่านวัตกรรมคุณมันดีมากๆมาติดที่บ้านอธิบายให้คุณผู้ชมฟังง่ายๆนิดนึงได้ไหมว่าเราติดมาเนี่ยอย่างที่ติดมาค่าไฟเนี่ยมันลดไปประมาณเท่าไหร่อยากดูเป็นตัวเลขเลยง่ายๆก่อนเลย
ครับผมก็ทางพี่มาวินนะฮะก็ติดตัว 15 กิโลวัตต์นะครับ
5 กิโลวัตต์ครับ
ครับผมก็จริงๆลดค่าไฟได้ประมาณ 7,000 ถ้าเราใช้ได้แบบเต็มที่เราใช้ต้องวันใช้10,000ก็ลดไปเลย 7,000 ไฟ 3,000
สมมติเอากลางวัน
โหใช้10,000 ลดไป 7,000 หรอ
ครับ
ถ้ากลางวันนะฮะเปิดแบบฉ่ำๆไปเลยสมมติว่าเปิดทุกตัวในบ้านที่มีคือของเราเนี่ยเราอะยังไม่เคยมาอยู่บ้านนี้มาก่อนต้องบอกแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการไม่ยากมันติดได้ก็คือเราส่งเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดทั้งบ้านแอร์กี่ตัวทีวีกี่เครื่องโดยประมาณเขาจะไปคำนวณให้
คำนวณให้
ว่าค่าไฟว่าเราใช้กำลังวัตต์ไฟประมาณเท่าไหร่และตีเป็นตัวเลขมาเท่าไหร่และเราควรจะติดประมาณไหนดีให้มันเหมาะสม
เพื่อให้ไม่น้อยไปไม่เยอะไป
อย่างนี้ ไม่เยอะเกินไปติดเยอะไปก็เปลืองเนาะ
ใช่ครับ ติดเยอะไปก็ลงทุนเปล่า
ลงทุนเปล่าเพราะฉะนั้นอย่างที่บ้านพี่ติดไป15กิโลวัตต์
ครับ ครับ
บ้านนี้เหมาะกับ15กิโลวัตต์
ใช่ครับทำ
ก็
ซึ่งประหยัดไฟได้จากสมมติ10,000ก็ประหยัดไป
มาดูแล้ว
7,000 อ่ะ
ครับใช่ตะกองวันครับผม
เยอะนะกลางวัน ถ้ากลางคืนเปิดพัดลมแล้วกัน
ตัวใครตัวมันครับตัวใครตัวมันครับ
ดีไหมดีไหม ตัวใครตัวมันใช่ไหมเราเปิดพัดลมแล้วกันกลางคืนนะ
กลางคืนก็จะมีแบตเตอรี่ในซึ่ง
นี่ไงมีแบตเตอรี่
เดี๋ยวรอพี่อยู่แล้วเดี๋ยวก็ลองดู
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
จะ ติดในรุ่นเท่าไหร่อย่างน้อยก็คือเข้ามาบ้านเราไม่ต้องคิดว่าเราเปิดแอร์แล้วเหมือนเราจ่ายเงินทิ้งก็
มันต้องอย่างนี้ เข้าใจ
คือเปิดไปก็เราไม่รู้สึกตะขิดตะขวง
เฮ้ยคำนี้ชอบนะคุณผู้ชมคิดตามสั้นๆง่ายๆนะฮะ
ครับ
คุณผู้ชม
เปิดแอร์คุณผู้ชมเพิ่งไปอ่านข่าวมาไงเอาใหม่ทุกคนครับทุกคนครับกลับมาก่อนกลับมาหมดนี่ขอบคุณมากขอบคุณที่เมียทักทุกคนครับคิดตามง่ายๆนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเวลาเราแบบเราจ่ายค่าไฟอ่ะเหมือนเราจ่ายไปทุกเดือนเนี่ยเราจ่ายทิ้งเลยแต่นี่คือการลงทุนเราซื้อตัวโซลาร์เซลล์มาติดไว้แล้วพอจ่ายออกไปอ่ะมันช่วยลดค่าไฟไปเรื่อยๆในการจ่ายตังค์ล่วงหน้าเราจ่ายตังค์ล่วงหน้าไป
ครับ
เท่ากับว่าเงินทั้งหมดที่เราต้องจ่ายวันหนึ่งมันจะ return กลับมาหาเราคือมันก็ค่อยๆตัดค่าไฟเราไปเรื่อยๆ
นี่คือนึกว่าบ้านเราเอียงขวานะ เพราะยิ่งเดินยิ่งคุยมันยิ่งขยับไปอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
จริงๆบ้านเราไม่ได้เอียงนะทุกคนเราตรง
โอเค โอเค โอเค
ครับ
โอเคแหมเราเข้าหมดปูอยู่อยากกินปูเดินตะแคงมาเลยเอียงไปเรื่อยๆเลย
เออ เออ งงอ่ะ แล้วเวลาคนติดโซล่าสิ่งหนึ่งที่มีคนถามเยอะมากก็คือเรื่องความปลอดภัย
ครับ ความปลอดภัยอ่ะ
ครับก็อย่างจริงๆ ถ้าทางของพี่อวินก็มีทั้งตัว Optimizer ที่แบบมีความปลอดภัยอยู่แล้ว อย่างเช่นแบบพอมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ตัวนี้จะ shutdown ด้วยความ
คือตัดเลย
รวดเร็วตัดเลย ก็จริงๆ ทางของพี่มาวินนะครับพี่ตูนเนี่ยก็ติดอยู่ที่ 15 กิโลวัตต์ครับแล้วก็เราก็มีติดตัวอินเวอร์เตอร์หัวเว่ยซึ่งตัวเนี้ยมีระบบความปลอดภัยค่อนข้างเยอะนะครับก็
ครับ อ่า ครับ
โอ้
อย่างเช่นตัวเนี้ยอินเวอร์เตอร์เนี่ยสามารถอ่านความถี่ของกระแสได้
อ่า
ปุ๊บมันอ่านความถี่แบบดียังไง เวลามันมีการ spark หนูกัดสายไฟอะไรต่างๆ
เออ
ความถี่ของสายไฟมันจะเปลี่ยน
อ่า
นะฮะมันก็เกิด spark เกิดไฟไหม้ แต่ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะอ่านปุ๊บเราตัดได้เลย
อืม อ๋
ตัดอ๋อตัดทันที
ตัดกระแสการทำงาน
ตัดกระแสการ
อ
ของบ้าน
ตัดทันที
ทำงานได้เลย
ใช่ใช่ครับ
เลย
เอาง่ายๆมันก็เหมือนเป็น
ก็คือจะดับเลย
safety cut ก็คือป้องกันไว้ก่อนสมมติ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ใช่
อ่า
ว่าหนูมากัดสายไฟที่บ้านแล้วมันเกิดช็อตถ้ามันจ่ายกับไฟไปเรื่อยๆเกิดไฟลุกพรึบขึ้นมา
มันก็จะลุกไปแล้วมันก็จะลามครับใช่
ใช่
โอ้โห
มันก็ลามแล้วก็ไหม้ที่เรา
แต่ตอนนี้มันจะรู้ก่อนเลยครับแล้วก็ตัดได้เลย
มันมีเคสตัวอย่างบ้างไหม
เหมือน
โอ้
มันเหมือนที่เราเคยเห็นข่าวใช่ไหม
มี
อ่า
อ่าใช่ใช่
เออ
มีหลายโรงงานหลายที่เลยครับ
ครับใช่
ที่เกิดหนูกัดสายไฟเนี่ยแล้วก็ spark แล้วก็มันก็เกิดลามไฟ
อ๋อเกิดไฟไหม้แต่ติดตัวนี้มันก็สามารถช่วยได้เพราะฉะนั้นมันมีระบบในตัว
ใช่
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 ไม่งั้นอาจจะวอดวายได้นะฮะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อาจจะไม่ป้องกันเพื่อเด็กน้อยโอ้โหไม่ได้นะโอ้โหเป็นห่วงมากเลย ขำอะไรครับ <laughs> โม่แซวโม่
แล้วเอาจริงๆตอนที่เราตัดสินใจว่าจะติดโซล่าเราไม่ได้มีความรู้อะไรเลย
ครับ ไม่มี
ไม่รู้แล้วต้องติดแผงยังไงหันหน้าทางไหนแล้วก็ปรึกษาทาง ASOLAR ซึ่งมันมีหลักการไหมคะในการติด
ถูก
มีครับตอนที่มาดูให้ที่บ้านพี่มาวินนะครับแรกก็มาเราก็จะดูว่าหลังคาแข็งแรงไหมสามารถรับน้ำหนักแผงโซลาร์เซลล์ได้ไหม
อ่ะ ครับ รับน้ำหนัก
อ๋
อ๋
อินเวอร์เตอร์จะติดตรงไหนแล้วก็
อ
อ
จะต้องเดินสายลงมายังไงให้แบบมันมีความสวยงามอะนะครับโดยปกติใช่ใช่
ใช่
อ่ะสวยงามนี่
ครับ
สวย
คือก็
ใช่
อันนี้สำคัญ
สำคัญนะ
เรื่องสำคัญ
นะ
อ่ะสำคัญนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ติดสายแล้วยิงทะลุลงมาเลยโอ้โหนอนอยู่กลางห้อง
ใช่ ใช่ ใช่ครับหลังจากนั้นปุ๊บพอเราตกลงเรียบร้อยว่าจะติดตั้งนะครับก็จะมาเริ่มการทำติดเรื่องแผงก่อนนะครับอย่างบ้านพี่มาวินเนี่ยเราจะติดแผงประมาณ32แผงพร้อมกับตัว Optimizer ใช่ครับ
32 แผง 15 กิโลวัตต์
อ่า
ถูกต้องครับใช่ครับใช่
พร้อมตัว Optimizer Optimizer คือตัวอะไรฮะ
Optimizer คือตัวติดใต้แผงไว้ป้องกันแบบไฟฟ้าช็อตเราเรียกว่า Rapid Shutdown ก็คือแบบลัดวงจรอะไรเนี้ยครับ
อ่า
นี่คือมีการควบคุมดูแลความปลอดภัยทั้งหมดอยู่ชั้นหนึ่ง
ใช่ อีกชั้นหนึ่งใช่ครับถูกต้องอันนี้ก็จะเป็นติดฝั่งทิศเหนือนะครับเนื่องจากว่าโดยปกติเนี่ยเราต้องติดทิศใต้แต่ว่าของบ้านพี่มาวินกับของพี่ตู่ครับก็คือฝั่งทิศใต้เนี่ยเรามีตัวเฉดบังทางวิศวกรก็คำนวณมาแล้วก็
ดีมากดีมาก ครับ อืม
อืม
คือมันไม่สามารถติดได้ก็เลยว่าให้ไปติดทิศเหนือแทน
ก็คือเจ้าของบ้านไม่ต้องคิดเองเดี๋ยวทางนี้จะคิดให้
ไม่ต้องคิดเองใช่
ถูกต้อง
หมดทุกอย่างเพื่อให้ได้ไฟสูงสุด
ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับใช่
อ่า
แล้วมันมีตัวองศาว่าต้องติดแบบนี้เพื่อให้มันรับแสงได้ดีที่สุดด้วยใช่ไหมฮะแบบนั้น
ใช่ครับใช่ครับตอนที่เราออกแบบให้อะครับเราจะมีมาพร้อมกับแบบแปลนมาให้เลยครับว่าจะต้องติดมุมองศาทะแยงเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ซึ่งโดยปกติอะครับมันจะต้องไปขึ้นอยู่ที่หลังคาบ้านด้วยว่ามีการเฉดลงเยอะไหมน้อยไหมอย่างเงี้ยครับ
ฮะ อ๋ออยู่ที่การวางโครงสร้าง
ใช่ วางโครงสร้างด้วยใช่ตอนนี้ก็จะแบบออกแบบแปลนมาให้เลยตั้งแต่เริ่มต้นตอนที่จะติดอะนะครับ
ด้วย ไม่ยากนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ยากถ้าเข้ามาคือครบวงจรแบบนี้ก็ง่ายเลย
ไม่ยากเพราะเขาทำให้หมด
ก็ใช่ครับผมก็เลยบอกไม่ยากไงครับไม่ยากผมไงครับฟังมารู้เรื่องมั้งไม่รู้เรื่องมั้งแต่รู้ว่าติดแล้วมันดีก็โอเคอ่ะ
ใช่เรียบร้อยหมดเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เออไม่ยากแล้วก็ประหยัดไฟด้วย
ถูกต้องครับใช่หลังจากนั้นก็ติดตัวอินเวอร์เตอร์เลยครับพอเราติดแผงเรียบร้อยก็จะมีการเดินสายมาเก็บสายเรียบร้อยแล้วก็
ใช่
อ่า
จะมาติดตัวอินเวอร์เตอร์ซึ่งตัวอินเวอร์เตอร์เราจะติดให้ใกล้กับตัวตู้ MDB หรือว่ากล่องไฟในบ้านเพื่อที่จะไม่มีการกระแสมันไม่หายไปมากอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตัวนี้วิศวกรจะออกแบบให้แล้วก็กับทางเจ้าของบ้านด้วยว่าจะให้ติดตรงไหนมุมไหนดีอย่างเงี้ยครับเราสามารถทำได้ถูกต้อง
อืม อ๋อ เราสามารถเลือกได้เหมือนอย่างเรานะฮะติดตรงหลังบ้านลมโฟลว์อากาศดีแบบสบายๆแบบนั้นเดี๋ยวเราไปดูนั้นกัน
ใช่ อ่า ใช่
ไม่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอยู่กันสองคนแล้วจะใช้ไฟเยอะอะไรเรามีแมว7ตัวค่ะ
นะฮะ ใช่ครับ
แล้วแมวเราเป็นแมวเปอร์เซียขนฟูมาก insert ภาพตรงนี้
ถูกต้อง ถูกต้อง
ก็คือเปิดแอร์แบบฉ่ำเราต้องใช้แอร์เยอะมาก
ฉ่ำมาก
ครับ
ในช่วงกลางวัน
เห็นน้องแมวใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ
ฉ่ำมาก
เพราะแมวใหญ่มากค่ะ
ใช่
สานฝันเขา
สานฝันใช่ไหมครับ
ตรงโซนนั้นพี่จะไม่ยุ่ง
อ๋อ ครับ
ของพี่อยู่แค่ตรงนี้แค่นั้นแค่นั้น
เฮ้ยยังไม่ได้เห็นกันเดี๋ยวเรามาเปิด EP หน้า
EP หน้า EP นี้เรื่องไฟก่อนอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวให้โอป้าปีนบันไดแมวให้ดู
ถ้าหักมาฉันก็โดนเธอได้
ใช่ แล้วพอเราบอกหลายๆคนไปโม้ไว้หลายคนนะว่าเราติดโซล่า
มาก
มีคนแบบมาถามเราว่าไม่กลัวหลังคารั่วเหรอมันรั่วเหรอ
อ๋อครับโดยปกติอะครับถ้าติดตั้งอะครับอาจจะต้องเลือกเจ้าที่พูดง่ายๆเหมือน ASOLAR นะครับถ้าสมมติมาติดแล้วก็จะเป็นการติดที่แบบถูกต้องอะนะครับเนื่องจากว่าโดยปกติเราจะต้องมีใช้
ครับ ฮะ
mounting ก็คือจะต้องเป็นใช้
อ๋อ
mounting ที่มาตรฐานก็คือตัวที่ติดกับหลังคากับแผงโซลาร์เซลล์
คือถ้า
อืม
ตัวยึดแผง
ติดถูกต้องอ่ะมันไม่รั่ว
ถูกต้องใช่ครับใช่แล้วก็มีติดแผ่นกันซึมด้วยใช่ใช่ครับ
แต่ที่รั่วคือมันไม่ถูกต้องแต่ของเราถูกต้อง
ถูกต้องใช่ครับหลังจาก
ถูกต้อง คือจะดูการกันซึมทุกอย่างให้หมดเลย
ถูกต้องครับแล้วก็ก่อนที่จะจบงาน finish บนหลังคาก็จะมีการ test น้ำให้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าฝนตกมาลักษณะแบบนี้การฉีดมันจะรั่วจริงๆไหมก็จะมีการ test ก่อนจบงานด้วยใช่ครับ
ทีมเอโซล่าเราก็มีครบทั้งวิศวกรรมทั้งไฟฟ้าแล้วก็โยธาก็เราจะพูฟพวกนี้มาเรียบร้อยอยู่แล้ว
โอ้โหคุณเอามาทุกศาสตร์เลยนะครับคุณเอามาครบโดสมากเลยนะฮะยกมาทั้งแผงเลย
ใช่ ใช่ครับ
ปีนึงเราติดหลายพันก็ต้อง
ครับ
invest ส่วน
นี่เลยบอกว่านี่คืออย่างหนึ่งที่เรามั่นใจ
อ๋อเขาไม่ได้ติดแค่บ้านติดโรงงานอะไรต่างๆ
ใช่ติดเยอะแยะ
ใช่ครับใช่
ด้วยซึ่งมันเป็นงาน
มากมาย
ถูกต้อง
ที่ใหญ่กว่าบ้านอีกอะ
ใช่ครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ใช่ใช่ครับใช่
และอย่างนึงสำคัญมากบริการหลังการขาย
ใช่ครับบริการหลังการขายเนี่ยก็คือเราจะมีการรับประกันทั้งตัวอินเวอร์เตอร์แผงโซลาร์เซลล์นะครับอย่างตัวอินเวอร์เตอร์ของบ้านพี่มาวินนี่ประมาณ10ปีรับประกัน
ครับ 10 ปี
โอ
ใช่ครับ
โอ้
้
ใช่ครับแผงโซลาร์เซลล์นี้ยิ่งนานกว่านะครับ25ปีครับแผงโซลาร์เซลล์
25 ปี
แล้วกัน 25 ปี
รับประกัน25ปีเลยครับ
จนลูกพี่โตเลยอ่ะ
ใช่
ตอนนั้นพี่จะอายุเท่าไหร่เลย
จากผู้ผลิตเลยครับ
ก็จบปริญญาแล้วพอดีโอ้โ
ใช่ครับ
รับประกันจนลูกจบปริญญาเลยนะคะ
ห
ครับ
ครับ
แล้ว
สุดยอดเลยรับประกันยาวนานมาก
ใช่ครับแล้วก็มีรับประกันระบบการติดตั้งทั้งหมดและอีก3ปีเลยครับ
โอ้โห
ใช่แล้วก็มีการมาล้างแผงโซลาร์เซลล์ให้
อ๋อเรามาล้างให้ด้วย
นะครับ มาล้างให้ด้วยครับก็คือมาเข้ามาล้างมา service ตัวอินเวอร์เตอร์เดินสายไฟยังอยู่โอเคไหมอย่างเงี้ยก็ตรวจเช็คให้หมดเลยทุกๆปีเหมือนกัน
อ้าวก็มาดูพัฒนาการลูกพี่แล้วกันนะว่าโตขึ้นไปเท่าไหร่แล้วแบบนั้น
ใช่ <laughs> ได้ครับ
เอาดีเดี๋ยวเราจะพาไปดูหน่อยดีกว่านะครับว่าไอ้ตัวเขาเรียกว่า
ครับ อินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์ของเราอยู่ตรงหลังบ้านมันหน้าตา
ใช่ครับใช่
หน้าตาเป็นยังไง
ยังไงอ่ะไป
โอเคได้ครับ
เผื่อใครนึกไม่ออก
ได้ครับไปดูครับ
โอเคได้ครับ
ไปมาเลยนี่คือบริเวณหลังบ้านของเรานะฮะโต๊ะนี้เอาไว้นั่งกินข้าวนี่ทำยื่นออกมา และตรงนี้ก็คือแผงอินเวอร์เตอร์นะฮะที่เอาไว้แปลงไฟลงมาเข้าบ้านใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
คือสามารถเลือกบริเวณที่เราอยากได้เลยใช่ไหมอยากได้ตรงไหนยังไง
ครับผมก็จริงๆมีหลักการอยู่ครับก็
หลักการยังไงฮะ
ครับผมอย่างตรงเนี้ยก็มีลมผ่านที่ดีไม่ตากฝนเพราะว่าตัวเครื่องจริงตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง IP65 ก็สามารถรับละอองน้ำฝนได้นิดหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าโอ้
อ๋อ
อ๋อจะต้องไม่โดนฝนนะ
โหเราไปจอดตาก
ไม่ใช่พายุมาเพราะ
ทุกคน
ใช่ใช่
ว่าอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะครับหลังคาเรายื่นออกไปไกลมากฝนมันไม่มีทางสาดมากระทบได้อยู่แล้วตรงนี้
ใช่ใช่ครับผม
ไม่แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีต้นไม้ด้วยก็ยิ่ง
ใช่
แต่ไม่เป็นไรครับจริงๆก็คือมัน
มันได้ประมาณหนึ่ง
กันได้มันค่อนข้างดีอยู่ครับผม
แล้วเนี่ยเนื่องจากเรายังไม่อยู่ไงเราเลยยังไม่มีไอ้ตัวเลยนะไอ้ตัวเรียกว่า
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่จะได้ power bank อยู่ตลอดเวลากลับมาก่อนเรายังไม่มีตัวแบตเตอรี่เดี๋ยวมันจะมาติด
ครับผม <laughs> ครับ
เพราะเรายังไม่รู้ว่าใช้งานจริงแค่ไหนไง
ใช่ ใช่ครับแต่ใช้งานจริงเท่าไหร่
ใช่
ทางนี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมันอาจจะแบบจำเป็นหรือไม่จำเป็นให้เรา
เดี๋ยวเราค่อย invest
ใช่
ใช่ครับ
ลองอยู่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันต้องเพิ่มเติมไหม
ใช่ เอาจริงๆนะอยู่บ้าน
ก็เพื่อให้คุ้มค่าที่สุด
เนาะอยู่บ้านกลางวันฉ่ำๆอ่ะลดไป 7,000 อ่ะ
ครับ
คือใช้ยังไงให้ถึงดีกว่าเอางี้ใช้ให้มันเพราะในเมื่อเราลงทุนไปแล้วมันก็โอเคมากเลยในการติดตั้ง
แล้วพูดถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยตอนนี้แบบเอาพูดตามตรงว่าโซล่ามันมีหลายบริษัทแบบเยอะมากเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ที่เพื่อการรักโลกด้วยในยุคนี้เนาะ
ครับ ครับ
แล้วทำไมเราถึงเลือก a solar ฉันมีเหตุผลของฉัน
เพราะอะไรอ่ะของคุณมาเลย
ฉันง่ายมากในการเลือก a solar ค่ะเลือกจากหน้าตาจบ เลือกจากหน้าตาจบ จบฉันมีเหตุผลแค่นี้จบ
อันนี้ดีครับอันนี้ถือว่าจบ
จบฉันจบ
ฉันก็ไม่อยากจะพูดไหนๆพูดเรื่องหน้าตาแล้วเอานี้มาด้วยมาเอานี้มาด้วยอันนี้มาด้วยมานิดนึงนิดนึงนิดนึงนี่พูดเรื่องหน้าตาแล้วผู้บริหารสาวคนหนึ่งของเราอยู่ตรงนี้ด้วยจบ
อ่ะจบ จบแค่นี้แหละ
เราเลือกจากหน้าตาเพราะฉะนั้นจบเรียบร้อยก็ไม่ต้องพูดแล้วอย่าพูดยาวเลยมันเยอะแยะเกินไปไม่หรอกแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะคือด้วยความที่บอกว่าเป็นแบบผู้ชำนาญการจริงๆแล้วก็แบบเขาจะสามารถวิเคราะห์แล้วก็คำนวณให้เราได้ว่าเมื่อไหร่จะคืนทุนได้เร็วที่สุดบริการหลังการขายแล้วก็อย่างที่บอกคือเวลาคุยเนี่ยมันคุยไปกันเองแล้วมันแบบเราสบายใจแล้วก็โปรเจกต์เราถือว่าเป็นโปรเจกต์เล็กจากที่เขาทำคือมันใหญ่กว่านั้นเยอะ
จบ จบแค่นี้ ใช่
มากๆ
ครับ
คือเขา
แบบนั้นฮะ
เล็กใหญ่เราดูแลดีหมดครับพี่
เคยทำ
นี่ไง
นี
นี่ไงเล็กใหญ่ไม่ใช่ปัญหาเพราะหน้าตาก็ดีด้วยเก็บกันให้ครบเอานี่แหละฮะที่ทำไม
ครับผม ครับ
แต่ที่สำคัญคือเรื่องความปลอดภัยนี่แหละที่แบบเรารู้สึกว่าถ้ามีอันเนี้ยมันคือมันเราเคยเห็นข่าวมาเยอะอะใช่ไหมทุกคน
ถึงเลือกเอโซล่า ใช่ ใช่ครับใช่
ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยสำคัญที่สุดแล้วตอนนี้กำลังจะมีเบบีด้วย
ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้องเลยทุกปีจะเข้ามาดูพัฒนาการเด็กน้อยนะ
ครับ
ว่าโตเท่าไหร่มาเป็นคะแนนให้แล้วก็มีพายกระซิบนะฮะนี่พวกคุณไม่ได้รางวัลเหรอครับ
ครับผมก็จริงๆก็เราได้รางวัลทุกปีนะฮะ
หน้าตารางวัลหน้าตาดีเหรอคะ
เอ้ย
ปีนี้ทั้งคุณโม่จริงๆก็พวกเราก็เพิ่งไปรับรางวัลที่บาหลีมาเป็น
เหรอฮะ
ว้า ว
Excellent Brand ของหัวเว่ยครับแล้วจริงๆเราเป็น Elite Installer ที่ ผู้ติดตั้งระดับสูงสุดของหัวเว่ย
ถ้า elite นี่คือถือว่าสูงสุดนะ
อีลิท
ใช
เหมือนพวกบัตรเคร่ดิตอะทุกคนนึกออกไหม
นะฮะ
ใช่
เออ
ปีหนึ่งที่คือจริงๆเราติดตั้งเยอะที่สุดกล้าบอกว่าในเอเชียเพราะว่าเรา
เขาไม่ได้ขิงนะนี่คือความจริง
เพิ่งไปรับ เพิ่งไปรับรางวัลมาคือเราก็ไม่รู้ว่าเราเยอะสุดไหมแต่มีเราเจ้าเดียว
โห
<laughs>
ต้อง
ก็เลย
ขอบคุณมากนะครับมาติดหลังคาบ้านผมด้วย
ครับผม ครับผม
เขาระดับโครงการใหญ่ระดับแบบเป็นโรงงานโอ้นี่บ้านเรากำลังน่ารักเลยอ่ะ
ครับ อ๋อไม่ครับอันนี้ก็ทุกๆบ้านเราก็เป็นลูกค้าที่ดีครับผม
ใช่ไหมฮะ
ดูแลทุกระดับประทับใจ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
ยันลูกรับปริญญา
ถูกต้อง25 ปีลูกผมรับปริญญาแล้วแน่นอน
ครับ
เอ้านี่แหละครับนี่คือเป็นเรื่องเอโซล่านะฮะและฝากทุกคนด้วยนะครับว่าสามารถติดตามในช่องทางไห ไหนของ a solar
ครับผมก็มีทั้งในส่วนของ Facebook นะครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับหรือว่าตามสาขาของบริษัทนะทั่วประเทศนะครับผม
ครับ มีกี่สาขา
ตอนนี้มี 8 สาขานะครับรวม
80,000 ออกไม่ใช่8 สาขาตัดศูนย์ทิ้ง
แต่ถ้ามี partner ก็ประมาณอีกประมาณ 30 ครับผม
โอ้โห เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางติดต่อมาให้นะครับว่าของ a solar ด้วยทางไหน
ตรงนี้
นะครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสำหรับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณ
คุณโม่
นะครับ
นะครับพี่ขอบคุณ
คุณโต้งนะครับขอบคุณ
ค่
ครับ
มากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ะ
ครับ
โอ้โหสุดยอด
และอีกไม่นานนี้นะคะไม่นานจริงๆไม่นานมา3
ครับ
ปีแล้ว
ถูกต้อง
เราจะได้ย้ายเข้าบ้านนี้สักทีหนึ่งนะก็ฝากติดตาม
ใช่ฮะ ฝากติดตามเรามีประมาณ10 กว่า 20 โซนในบ้าน 20 โซนที่ยังไม่เปิดให้คนดูแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าบ้านเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะรับรองว่าสนุกฮาใช้งานได้จริงทุกอย่างไม่มีใช้งานไม่ได้จริงเลยฝากติดตามพี่ต่อไปด้วยนะครับ
ที่ยังไม่ได้เปิด
แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เราด้วยนะครับบ๊ายบายครับ เป็นการมาดูบ้านที่งงมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผู้รับเหมาไม่อยู่แล้วก็เราไม่รู้เรื่องเลยเอาจริง อ๋ออันนี้ผิดอีกแล้วต้องอย่างนี้
เปิดหน้าต่างยังไม่ได้เลย
เปิดหน้าต่างยังงงเลยจริง อ่ะลมโล่งเข้าแล้ว happy